สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนลครับพาพี่พาน้องมากินครับหอยแครงเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้หอยแครงโตบ่ใหญ่ปานใดมื้อนี้เบิดใหญ่เลยบ่แม่นก
เบิดใหญ่ล่ะค่ะพี่น้อง
เอา
ตัวจ่อยๆเนื้อในอ้วนๆ
เต็มจุลูใส่กับแจ่วมะขามเปียกพี่น้องมึงแจ่วมะขามเปียกใส่กับบักถั่ว นี่ญาติพี่น้องบ่เห็นตอนมะขาม
พอดำใส่มาบักสมๆเลยค่ะพี่น้อง
สมหรือเข้มเอาดีๆ
เทิงสมเทิงเข้มซี่มึงแล้วพอดำตำเอง
แซ่บๆครับมื้อนี้แกมผักสลัดกรอบแน่
เข้ม บ่ได้เข้มซื่อๆเด้เข้มเข้ม
แล้วก็โหระพานำครับมาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆเหมือนกันครับมื้อนี้บ่ได้กินหอยนา มื้อนี้กินหอยทะเล
เพิ่น พอดำว่าเอาทะเลมาหอยทะเลมากินเนี่ยเพิ่นว่า
หอยทะเลครับ
อืม
เบิ่ง พอดำลวก
ลวกจนสุก
พอดีพอดีเลยสุกอยู่ดี เอาจุ่มน้ำแล้วก็เอาขึ้นเลยเด่น
ต้องกินผักหลายๆเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าเค็มเค็มเห็นบ่พ่อดำ
บ่ ผักนี่ต้องห่อ พี่น้อง
ฉ่ำๆ ห่อบ่พ่อดำ
มึง ตอนนั้นยังว่าเอาโลกสุกอยู่
เอาแต่หอยเด้อพี่น้อง หวดกันซะเด้อ นี่พ่อดำ
กินแล้วก็ปลูกไว้นำ
ปลูกเนี่ย
ปลูกผักโหระพา
แต่ก่อนพ่อดำไปกินอยู่ข้างไร่นานะเอาไปปลูกนำได้พี่น้อง
เอาผักแพรวไปปลูก
เกิดเซ้ย
แบบนี้เนี่ยต้องเจอสูตรสดเนาะ
เว้าเรื่องหอย ทางเพจเฮาก็มีเด้อค่ะพี่น้องหอยโข่งนาเด้อค่ะ
ถ้ามันได้กินหอยแครงน้ำเลย
หอยของหน้ากับหอยจูบเด้อค่ะพี่น้อง
หอยโข่งนากับหอยจุบ
ทางเพจเฮาก็ใช้แต่สิเป็นหอยขัวเด้อค่ะพี่น้องหอยขัวเรือหอยอิหยังเขาเอิ้นนะพ่อดำ
หอยจำศีล
หอยจำศีลเด้อค่ะพี่น้อง
แมน
ขุดมาใหม่ๆคู่มือเลยเด้อค่ะ
เอาหลายๆตัวซี่ห่อได้ไหม ห่อคำใหญ่ๆ
สดใหม่ทุกวันค่ะพี่น้อง
เป็นยังปีใหม่ก็คือกินหอยแครงยามหนาวนี่ เมนูหอยแครงต้องมาเลยครับปีใหม่ ก็บ่รู้คือกัน
จะให้กินหอยหยังกะซะ
กินหอยโข่งนา
แม่นบอกพ่อดำ
แมน
แซ่บเด้ หอยแครงแต่หากรอบหน้าน่ะบ่เอาแบบเข้มๆอีกเด้อพ่อดำ
โอเค
เอาเข้มหน่อยหน่อยนึง
เต็มเลยครับ
รอบนี้ยังนักเข้มอยู่พ่อดำเห็นนะ เค็มนักๆบ่ได้ใส่เลยบ่จัก
บ่พอชูรสบ่จัก ลืม
พ่อดำลืมใส่ชูรสพี่น้อง กินแซ่บกินนัวแท้ หาสิเอาหอยโข่งมาเนาะมาเฮ็ดแจ่วกินได้นี่ก็สิว่าสิแซ่บพ่อดำ
จะหวานห่อบ่
ลองเบิ่งบ่มื้ออื่นบ่ ห่อหอยโข่ง ห่อหอยโข่งหน้าเด้อค่ะพี่น้อง
เมนูหอยคือที่เขาคู่มือแท้ มื้อนี้หอยแครง มื้ออื่นห่อหอยโข่ง
หอยโข่งนะ
นั่นขัวน้ำ
ขัวในไหนานี่เด้อค่ะพี่น้อง
เกี่ยวข้าวแล้วเบิดแล้วพี่น้องลงมารอบนี้
ทางบ้านบ่ดำเกี่ยวข้าวเบิดแล้วเด้อค่ะพี่น้อง
แก้กินแน่เว้ยแก้ยาก เล็บหักหมดแหละ แต่ก่อนเล็บหนาๆซุมื้อนี้เล็บบางๆ
ทางบ้านพ่อดำเกี่ยวข้าวเบิดแล้ว
สูตรสด
เขาเจ้าก็ขัวตามไหนานี่บ่พ่อดำเนี่ย ในคันนาน่ะ
มา
เดี๋ยวจักมื้อมาขัวให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
เขาก็เอาหอยฝังลงก่อนขัว
พ่อดำเว้ามั่ว ไผสิไปเฮ็ดแนวนั้น มันมีอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง เทิงส้มเทิงเค็ม
แจ่วมะขามเปียก เน้นที่สุดคือหมากถั่วครับ เพิ่นสิถามว่าเป็นหยังคือเน้นหมากถั่ว มันจะออกมันๆ
เขาก็เฮ็ดหวานๆเหรอ เพิ่นน่ะเฮ็ดเค็ม
ๆ จะเค็มว่าไง มันส้มก็บ่ว่า
เค็ม เค็มแฮง ฝากพี่น้องอุดหนุนสินค้าทางเพจเฮานำเด้อค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็สิเป็นน้องงัวน้องควายเด้อค่ะพี่น้องคลอดเองตามธรรมชาติค่ะ
แม่นบ่
ไข่สาใหญ่ๆ ฮากกล้วยงามๆ แนะนำพี่น้องซื้อแบบยกพวงเด้อค่ะพี่น้องสิได้ไข่สาใหญ่ๆ แล้วก็ฮากกล้วยงามๆ
4 ถึง 5 โล
4 ถึง 5 โลค่ะพี่น้อง ค่าส่งกะส่ำเก่าเด้อค่ะพี่น้อง จัดส่งโดยห้องเย็นทั่วประเทศไทยเด้อค่ะบ่เน่าบ่เสียแน่นอนค่ะ
ไปฮอดจอดถึง
อร่อย นอกจากน้องงัวน้องควายก็สิมีเห็ดปวก เห็ดละโงก เห็ดเผาะ
ลงมาทุ่งนาคือหนาวเนาะ
อึ่งไข่ อึ่งไข่ทางเพจเฮาก็สิเป็นอึ่งไข่ล้วนเด้อค่ะพี่น้อง ไข่ทุกตัวนะคะ คืออึ่งไข่ล้วนเด้อค่ะ ปลาหมูมันก็มีเด้อค่ะพี่น้อง เข้าใหม่ 10 กิโลค่ะพี่น้อง ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยค่ะ สอบถามได้ พ่อดำโฆษณาขายหอยนะ
หอยครับหอย
ทางเพจเฮาก็สิมีหอยโข่งนา หรือบางบ้านเขาก็เอิ้นหอยกระต่ายเด้อค่ะพี่น้อง แต่บ้านแม่นกเอิ้นหอยโข่งนา เป็นหอยขัวหรือว่าหอยจำศีลเด้อค่ะ
แต่ว่าบ้านพ่อดำเอิ้นหอยปากกว้าง
และที่นี่ก็จะมีหอยจุจุบ หรือบางหม่องบางบ่อนเพิ่นก็เอิ้นว่า
หอยขม
หอยขมเด้อค่ะ
หน่วยบ่ใหญ่ครับ เอาไปแกงไปอ่อม แกงไทยเพิ่นก็สิแกงใส่พะแนง
หอยโข่งนากับหอยจุบมีโปรโมชั่นส่งฟรีเด้อค่ะพี่น้อง
โอ้ น่าสนใจ ทักทายเข้ามา
ซื้อจักโลก็ส่งฟรีค่ะ
ใต้คอมเมนต์เลย
พี่น้องท่านใดบ่อยากได้ส่งฟรีก็ออกค่าส่งเองเด้อค่ะ
เพิ่นสิออกอยู่ติ
ส่วนมากก็จะเป็นพี่น้องทางกรุงเทพ
แจ่วเค็มจำหลายๆ
ทางต่างประเทศเพิ่นโอนเงินมาซื้อให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ผู้อยู่บ้านเด้อค่ะ โอนเงินมาให้แล้วก็ทางเฮาก็จะส่งไปให้นครพนม อุบล 1 ถึง 2 วัน ถ้าอยู่แถวกรุงเทพ 2 ถึง 3 วันเด้อค่ะ พี่น้องที่สั่งไปแล้วก็ถ้ารับโทรศัพท์ของขนส่งดีๆเด้อค่ะ เพราะว่ารถห้องเย็นเพิ่นสิไปส่งเร็วแล้วก็อิหยังจอดบ่เหิงเด้อค่ะ ฟ้าวส่งฟ้าวไปส่งมื้ออื่นต่อในนี้นะคะ
รับโทรศัพท์นำเด้อครับเด้อ บ่แม่นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ดอก เขาว่าเพิ่นว่ารถส่งของ บางคนเพิ่นบ่รับโทรศัพท์ เพิ่นก็ไปปะ
แม่นค่ะ
เพราะว่าของเย็นนี่ต้องมีผู้รับครับ ถ้าซั่นเพิ่นย้านมันเน่า
ถ้าเป็นหอยโข่งนาเป็นหยังไงนี่นะ
กินบ่ทันแม่นกว่ะ
ส่งธรรมดาได้ค่ะ ถ้าถามว่าเป็นน่องงัวน่องควาย จัดส่งแบบห้องเย็นอย่างเดียวเด้อค่ะ แล้วก็สามารถซื้อหลายๆอย่างแล้วก็เสียค่าส่งรอบเดียวได้คือกันค่ะ ส่งในห้องเย็น
ขนาด
อู้ พ่อดำคือได้หลายแท้
เอา ย้านบ่ทันเนาะ
พ่อดำบ่เว้าเลยพี่น้อง พ่อดำย้านกินบ่ทัน แม่นกเฮิงๆมาเทื่อหนึ่ง แม่นกสิเว้าหลายเด้อค่ะ อาหารป่าตามฤดูกาล เออ มันก็สิมีอันนั้นนำได้พ่อดำ หอยเดือนำ หอยเดือ
เข้าใหม่ครับ
เข้าใหม่งามๆเลย
ประมาณ 9 กิโลแหละ ราคาพอฟัง
ตัวอ้วนๆ
เพราะมันเป็นฤดูกาลเพิ่น เดี๋ยวจักมื้อสิเอามากิน
แม่นกลืมบอก
สู่เอฟซีเบิ่ง
เขาเอิ้นว่าหยังนะ
เอิ้นว่าหยัง
น่องงัวกับน่องควายนะ บางคนก็สิถามว่าน่องงัวแซ่บกว่า หรือน่องควายแซ่บกว่าเด้อค่ะ
น่องควายมันก็สาก็ใหญ่กว่า
น่องควายน่ะสิไข่สาใหญ่กว่าเด้อค่ะ
แม่น
ให้น้องงัวเพิ่นก็สิมีกลิ่นหอมของเพิ่น ย้ำเด้อค่ะว่าน้องงัวน้องควายทางเพจที่แม่นกขายน่ะต้นพ่อดำขายน่ะเป็นน้องงัวน้องควายที่คลอดเองตามธรรมชาติเด้อค่ะ เป็นงัวควายที่เพิ่นเลี้ยงปล่อยตามมาเนี่ยค่ะ น้องทงหน้านี่ค่ะ เดี๋ยวพี่น้องก็สิเห็นที่น้อยเขาเจ้าเกี่ยวข้าวแล้วก็สิมาปล่อยเลี้ยงเนาะพ่อดำ
มันก็สิออมรวดไว้
ทางนี้เขาเจ้ายังเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหลายอยู่เด้อค่ะพี่น้อง หลายแล้วก็เขาเอิ้นว่าหยังนะ ที่ว่าเห็นเต็มถาดในรูปอะค่ะ คือยกพ่วงเขาเอิ้นว่ายกพ่วงเด้อค่ะ ใหญ่ๆค่ะ
บ่ปากบ่ตี
แม่นกนะ แม่นกน่ะมักเอามาให้ต้มแล้วก็จิ้มแจ่วบ่พ่อดำคือหยัง เฮ็ดแจ่ว ขมบ่
แม่นแจ่วขม
แซ่บๆพ่อ
จุ
ดำสดเอาบ่
แม่น
คือได้กินหลายแท้หรอ
สดเอามันจังสิทัน
พ่อดำขี้โกงพี่น้อง
กินเทื่อละโตมัน
เฮาน่ะกินทีละโตเพิ่นน่ะสดเอา พ่อดำขี้โกง
สดเอาครับสดเอาแต่ว่าเบิ่งเปลือกของแม่นกแล้วกว่าคือมืดแม่นก
มืดอะ มืดเร็ว
มืดเร็วค่ำแล้ว
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
นี่เราเอาขึ้นนิดหน่อย
ปึ๊บ
ขึ้นอีก
แสงปึ๊บ
เออ
ขึ้นมา แต่
หืม
มืดคือเก่า
เอากูไปเฮ็ดดีๆ
เฮ็ดได้ไหนดีๆ
เบิ่ง
พ่อดำเฮ็ดดีๆ มาบ่ได้มือมันเปื้อนพ่อดำเฮ็ด มือเพิ่นปุ่มๆเพิ่นเฮ็ดเป็นพ่อดำเฮ็ดเป็น คือเหลือหลายแหละพ่อดำ กินเบิดเลยบ่
บ่เบิดดอก อิ่มเนาะ
มันกำลังเซาเข้มนะพ่อดำ
งานรอไปแล้วไปชิมมึง
สดตุ
แซ่บกับบ่ว่า ว่าหมูเฮ็ดเข้ม
เข้ม พ่อดำน่ะเฮ็ดเข้ม
สดมักทั่วครับ
ขี้โกงเฮา นั่น สดเอาเพิ่นน่ะ เฮากินทีละโต แซ่บแห้งบ่ พ่อดำเบาๆเลย กะโพด กะโพดกะเหลือ พ่อดำ
สดแจ่วลงน้ำก้น
กินโพด พ่อดำ หอยเด้อค่ะพี่น้องหอยโขงหน้าเด้อค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นสิตำหอยมาสู่กินพี่น้อง เก็บไปค่ะพ่อดำกินเบิดปะ เอาบ้าง นี่
ตัวแกเบิดแล้ว เอาจงมาให้น้องอุ่นกิน แจ่วแซ่บแฮง
เข้มแฮง
เสือสดแซ่บ เบิ่ง เดี๋ยวตอนมะขามเปียก
เข้มแฮง
คนไปคนมาเบิ่งพี่น้อง
คิดตัว
มะขามเปียก
เขาดำมามันแซ่บ
แซ่บเบิ่ง
ห่อให้ปีใหม่ซื้อมาให้กินใหม่หน่อยเด้อ
เอาตัวใหญ่เด้อ 10 ตัวโล มีบ่ มันมุกสมัครมันมีตัวใหญ่ปานนี้
มันใหญ่โพด ญาติ
อิ่มแล้ว พอแล้ว เมือปาพี่น้องแล้วเนี่ย
หิว
เอา ขอบบุญขอบคุณครับ พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม บ่ว่าสิเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พ่อดำครับ กับขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ หรือว่าพี่น้องท่านใดต้องการ บ่ว่าสิเป็นหอยโข่ง บ่ว่าสิเป็นงองัวครับ แล้วก็หลายๆ อย่างสามารถสอบถาม
ไข่ลูกเป็ดก็ยังมีอยู่คือเก่าเด้อค่ะ พี่น้อง
ไข่ลูกเป็ดก็มี เอา อยากได้หยังครับ ลองติดต่อสอบถามเข้ามาเบิ่ง สำหรับมื้อนี้ครับ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาครับ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ